วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดตัวหนึ่ง นั่นก็คือ META หรือ Meta Platforms ครับ มาเจาะลึกกันว่าภาพรวมการลงทุนตอนนี้เป็นยังไงกันแน่ และมีอะไรที่นักลงทุนต้องจับตามองเป็นพิเศษบ้าง เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุดที่เราต้องตอบให้ได้ก็คือ Meta เนี่ยวันนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ การตอบคำถามนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้นครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ ลองนึกตามแบบนี้ครับ ว่า Meta เนี่ยเหมือนเครื่องบินลำหนึ่งเลย แต่เป็นเครื่องบินที่มี 2 เครื่องยนต์ เครื่องยนต์หลักที่ทรงพลังสุดๆ ก็คือธุรกิจโฆษณาจากแอปต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ ส่วนอีกเครื่องยนต์หนึ่งเป็นเครื่องยนต์แห่งอนาคตที่กำลังทดลองและพัฒนาอยู่ นั่นก็คือ The Metaverse งั้นเรามาเริ่มกันที่เครื่องยนต์ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งต้องบอกว่านี่แหละคือหัวใจหลักที่ขับเคลื่อนบริษัทอยู่ตอนนี้ ธุรกิจโฆษณานั่นเองครับ ถ้าถามว่าเงินของ Meta มาจากไหนคำตอบมันชัดเจนมากครับ ดูนี่สิครับ เกือบจะ100%เลยนะ 98%มาจากธุรกิจโฆษณาผ่าน Family of Apps ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Facebook Instagram แล้วก็ WhatsApp ส่วนที่มาจาก Reality Labs เนี่ย โห ยังถือว่าน้อยมากๆเลยครับ แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้มันไม่ได้แค่ใหญ่นะครับ แต่มันยังโตแบบ โอ้โห น่าทึ่งมาก ในไตรมาสเดียวเนี่ยทำรายได้ไปเกือบเกือบ48,000 ล้านดอลลาร์ แถมยังโตขึ้นจากปีก่อนถึง 22%นี่แหละครับ คือพลังของธุรกิจหลักที่ค้ำบริษัทนี้เอาไว้จริง ๆ แล้วอะไรแหละที่ทำให้มันแข็งแกร่งขนาดนี้ คือมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอา AI มาช่วยให้โฆษณามันดีขึ้น หรือฐานผู้ใช้ที่แบบมหาศาลทั่วโลก แล้วก็ยังเติบโตได้ดีในตลาดใหม่อย่างเอเชียกับยุโรปด้วยนะ และที่สำคัญที่สุดเลย คือมันสร้างเงินสดได้เยอะมาก ซึ่งเงินตรงนี้แหละที่ทำให้บริษัทเอาไปลงทุนต่อหรือไปซื้อหุ้นคืนได้สบายๆ เอาละครับ พอเราเห็นความสุดยอดของเครื่องยนต์ตัวแรกไปแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลามาดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันบ้าง นั่นก็คือเครื่องยนต์ตัวที่ 2 เครื่องยนต์แห่งการทดลองที่ชื่อว่า Reality Labs ซึ่งมันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ของบริษัทเลย ที่มาพร้อมกับความเสี่ยงและต้นทุนที่สูงลิ่ว เพื่อให้เห็นภาพว่าเขาเดิมพันหนักแค่ไหน ลองดูตัวเลขนี้ครับ นี่คือรายจ่ายฝ่ายทุน หรือที่เรียกว่า CapEx ไตรมาสเดียวปาเข้าไป 170,000 ล้านดอลลาร์ เงินก้อนมหาศาลขนาดนี้ถูกทุ่มไปกับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับอนาคต ก็คือ AI กับ Metaverse นั่นแหละครับ แน่นอนครับ เดิมพันใหญ่ ความเสี่ยงมันก็ใหญ่ตาม ตอนเนี้ย Meta กำลังเจอกับความท้าทายแบบรอบทิศทางเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Reality Labs ที่ยังขาดทุนยับเยิน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำกำไรได้เมื่อไหร่ ไหนจะต้นทุนสร้างศูนย์ข้อมูล AI ที่แพงมหาศาล แรงกดดันเรื่องกฎหมายข้อมูลส่วนตัวจากทั่วโลกอีก แล้วก็ยังมีคู่แข่งโหดๆอย่าง TikTok หรือ Google ที่คอยแย่งเวลาจากผู้ใช้อีก โอ้โห หนักหน่วงเหมือนกันนะครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพความขัดแย้งระหว่างสองเครื่องยนต์นี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วมันจะส่งผลต่อผลตอบแทนของนักลงทุนยังไงบ้าง มาลองดูสถานการณ์ที่เป็นไปได้กันดีกว่าครับ อ่ะ แต่ก่อนจะไปดูตัวเลขกัน ขออธิบายคำว่าผลตอบแทนรวม 1 ปี หรือ IRR กันสั้นๆ ก่อนนะครับ พูดง่ายๆเลย มันคือการคำนวณว่าถ้าเราลงทุนวันนี้ปุ๊บ อีก 1 ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ โดยคิดรวมทั้งราคาหุ้นที่เปลี่ยนไป แล้วก็เงินปันผลที่จะได้รับด้วย มาดูกันที่ผลลัพธ์เลยครับ ถ้ามองในกรณีที่แย่ที่สุดนะ หรือที่เขาเรียกกันว่า bear case ผลตอบแทนอาจจะติดลบไปเกือบ 20%เลย แต่ถ้าเกิดทุกอย่างเป็นใจสถานการณ์ดีสุดๆ แบบ bull case ก็มีโอกาสทำกำไรได้ถึง 30%เลยทีเดียว ส่วนถ้าเอาแบบกลางๆ ตามที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขามองกัน ก็คาดว่าน่าจะได้ผลตอบแทนเป็นบวกที่ประมาณ 19%ครับ โอเค จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมา ทีนี้เราจะมาสรุปกันครับ ว่าถ้าเป็นนักลงทุนแต่ละสไตล์เนี่ย คุณจะมองหุ้นตัวนี้ยังไงดี ประเด็นสำคัญเลยก็คือ เราต้องเลือกกลยุทธ์ที่เหมาะกับสไตล์ของตัวเองครับ อย่างถ้าเป็นการลงทุนแบบยาวๆนะ ก็ต้องโฟกัสไปที่พลังของธุรกิจโฆษณาเลย ดูว่า AI กับฐานผู้ใช้ยังโตอยู่ไหม แต่ถ้าเป็นสายที่มองหาเงินปันผลเป็นหลัก หุ้นตัวนี้อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ เพราะปันผลยังค่อนข้างน้อย ส่วนใครที่เป็นสายเทรดระยะสั้น ก็อาจจะต้องไปดูเรื่องจังหวะเข้าซื้อ มองหาแนวรับสำคัญสำคัญเป็นจุดเข้าที่น่าสนใจครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย หัวใจของการจะลงทุนใน Meta ตอนเนี้ยมันก็วนกลับมาที่คำถามนี้แหละครับว่าเราจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างความแน่นอนของธุรกิจโฆษณาที่ทำเงินมหาศาลในวันนี้ กับการเดิมพันในความฝันที่ยิ่งใหญ่อย่าง Metaverse ในอนาคต และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ ครับ ว่าเครื่องบินสองเครื่องยนต์ลำนี้ จะสามารถใช้พลังจากเครื่องยนต์หลัก ส่งให้เครื่องยนต์แห่งอนาคตมันทะยานขึ้นไปได้สำเร็จ หรือว่าการเดิมพันครั้งใหญ่นี้ มันจะเผาผลาญเชื้อเพลิงทั้งหมดไปจนหมดก่อน ซึ่งคำตอบก็คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ